นี่
โอ้โห
สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
อันนี้พ่อค้าของเราสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะอารบกวนแนะนำตัวให้ชาวเทยไทยรู้จักกันหน่อยชื่อเสียงเรียงไร
อ่า โบ๊ทนะครับนราธรอำนงสถาพรครับผม
ค่ะ
อ๋อค่ะเป็นเจ้าของร้านนี้
อ๋อเป็นน้องชายครับ
เป็นน้องชาย
ครับผม
ค่ะ
ก็คือเป็น
เป็นน้องชายของเจ้าของร้
เป็นน้องชายเจ้าของร้าน
ใช่ครับผม
านอ๋อแสดงว่าร้านเปิดมาหลายปีแล้วเคยได้ยินชื่อมานานมาก
นะคะ
เปิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับผม
เหรอฮะ
สิบกว่าปีอืมแต่ว่าที่เดิมไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม จะอยู่ซอยสี่ครับ
อ๋อซอยสี่
ใช่ครับ
ซอยสี่สีลม
ไม่ไม่ใช่สยามสแควร์ซอยสี่
อ๋อเหรอคะอ่ะคุณโบ๊ทนั่งก่อน
ครับผม
ค่ะอืม
นะคะ คุณโบ๊ทนอกจากเป็นเจ้าของร้านแล้วยังเป็นโบ๊ทด้วย
ครับผม
นะคะ
ไม่ใช่ พูดอะไร
บ้านอยู่แถวไหนฮะ
อยู่เยาวราชครับ
โบ๊ทเยาวราชนะคะเอ๊ะทำไมเหมือนกำลังคุยอยู่ในแคมฟ็อกเลยโบ๊ทเยาวราชลุกพระรามสาม
ค่ะ เออ ไม่เอา
ใบดินแดง
อืม
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหล
หรอเปิดมาตั้งสิบกว่าปีแล้วหรอ
อืม
ใช่ครับ
หรออะไรทำให้มันขายดีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานคะ
ค่ะ
คือมันเป็นแบบว่าทรงกางเกงอย่างเงี้ย
ฮะ
มันเป็น ทรงคนไทย
ค่ะ
แล้วก็พอลองใส่ปุ๊บอย่างเงี้ยจะเป๊ะทุกส่วนเลย
ฮะ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องแก้อะไรเลย
อ๋อคือ
อ๋อเพราะปกติเพราะปกติกางเกงยีนมันจะเป็นแบบไซส์ทรงฝรั่งหรือใช่
อืม
ใช่ใช่พวกแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยคือพอใส่ออกมาเป้ามันจะยาวนิดนึง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
คืออันเนี้ยเป็นไซส์คนไทยเลยเป้าจะพอดีเป๊ะหมดเลย
หา
อ๋อเพราะ
เก็บช่วงสะโพกช่วงอะไรหมดเลย
อืม
อ๋อก็จะมันจะบอกว่าคนไทยนั้นเป้าสั้น
<laughs> อุปกรณ์เล็กน้อยเนาะกันนะเอออย่างนี้แสดงว่ามันเป็นทรงที่พอดีไม่ต้อง
อ๋อเออ นะคะ
ใช่ครับผม
มีการเข้าทรงดังนั้นที่ร้านของเราก็จะทำน้ำมนต์อย่างเดียว
ใช่ครับผม <laughs>
ก็คือไม่มีเข้าทรงคือแบบแจกเป็นน้ำมนต์แล้วก็เออเป็นเลขหยดเป็นเทียน
สมัยก่อนนี่คนมาซื้อร้านเราแบบลูกค้ายุคแรกๆนี่เป็นเป็นใครฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกแบบว่าเด็กวัยรุ่นเด็กนักเรียนอะไรเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
พอช่วงเนี้ยเหมือนกับว่ามีพวกต่างจังหวัดเข้ามาด้วย
ค่ะ
คือก็มีลูกค้าประจำอะไรเงี้ยพวกสุพรรณอะไรเงี้ยอยุธยาก็มี
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ๋อเหรอแปลกใจอ่ะฉันแปลกใจว่าชาวสุพรรณอยุธยาถึงต้องดิ้นรนมาซื้อกางเกงยีนของเคยถามเขาไหมฮะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าบางคนใส่แบรนด์อื่นอย่างเงี้ยแล้วพอได้ลองใส่แบรนด์ที่ร้านเนี่ยเขาชอบเขาติดใจ
ค่ะ อืม ฮะ
อืม
คือเนื้อผ้ามันแบบว่าไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
อ่า
ฮะฮะ
พอได้ลองใส่เงี้ยรับรองรับประกันเลยว่าดีแน่นอน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วคือแบบพวกทรงพวกผ้าพวกอะไรเงี้ยเราหามาจากไหนหรือว่าเราแบบมีโรงงานหรือว่ายังไงฮะ
เออ
อ๋อคือที่ร้านอ่ะจะรับผ้ามาจากญี่ปุ่นนำเข้า
ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วก็มาตัดในไทย
ฮะ
อ๋ออันนี้เป็นผ้าญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นการตัดแบบว่า tailor-made
ค่ะ
ค่ะ
เย็บเข็มเดี่ยว finger
ค่ะ
อธิบายเลยค่ะไม่ไม่ ดิฉันหลุดไปตั้งแต่ tailor-made แล้วค่ะอันไหนไหนยกยกตัวอย่างแบบ
ตัดเย็บ
อืมอืม
มันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับผม
เส้นได้อย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เส้นได้ตัดเย็บแบบสูตร
อืม เส้นได้เหรอเอาเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยตังมีอยากเส้นอยากมีที่แถวนี้บ้าง
ใช่
<laughs> ใช่
ก็บอกว่าเส้นได้
เส้นได้เพราะว่ามีมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
อืม
อ่ะแล้วมันมีอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่เส้นเส้นเดี่ยวอ่ะ
เส้นมันจะมีเส้นคู่ใช่ไหม
คือมันจะมีแบบว่าเย็บลูกโซ่เส้นอย่างเงี้ยคือแบบประมาณอย่างเงี้ยเป็นลูกโซ่แบบเป็น
อืม ลูกโซ่นี่เป็นแชร์หรือจดหมายคะ
<laughs> เย็บ
เยี่ยม
เออ
เป็นการเย็บลูกโซ่มีสองแบบ
ค่ะ
แล้วมีเข็มเดี่ยวอย่างนี้
อ่า อ๋อ
อืม
ใช่
ซึ่งซึ่งมันดีกว่าเย็บลูกโซ่ยังไงอ่ะ
เพราะว่าถ้าเย็บลูกโซ่เงี้ยพอเวลามันขาดอย่างเงี้ยมันจะขาดทั้งหมดเลยแม้ลุ่ยหมดเลย
อ๋อเหมือนถุงน่องรันงี้เหรอ
คือมันจะลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อย
อ๋อมันจะเกี่ยวก็เกี่ยวก็เกี่ยวก็พอดึงขรึดแล้วมันก็จะหายหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ๆใช่ใช่
อ๋อแบบนั้นเหมือนได้มันรันอย่างงี้
อืมอืมอืม ค่ะ
ได้ไปเลยกับคุกกี้อ่ะ
ลั่นเหมือนกัน
แล้วเอาอันนี้ไม่ใช่นามสกุลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกัน
อ๋อ กางเกงยีนในร้านเรามีกี่ทรงอะฮะ
จะมีทรงเดฟทรง skinny แล้วกระบอกเล็กแล้วก็บอกตรง
ค่ะ อ่า
อ๋ออ่ะ
ค่ะ
เพราะจะมี
เดฟเดฟกับ skinny มันเหมือนกันไงอะ
ถ้าเดฟแบบมันจะทรงมันจะไม่เล็กมากแต่ถ้าจะเป็น
ค่ะ
skinny เงี้ยมันจะแนบเนื้อหมดเลย
อ๋อคือมันจะ
ใช่มันจะเข้ารูปหมด
อ๋อ
เลย
slim fit ลงมาเลยอย่างนี้อันนี้อย่างนี้เรียกว่าอะไร
อะอย่างนี้เรียกอะไรอะ
อันนี้เป็นทรงประมาณทรงเดฟเพราะว่าถ้า
ค่ะ
skinny เนี่ยช่วงปลายช่วงเข่ามันเล็บหมดเลย
แล้วก็บอกเล็กกระบอกเล็กมันคือยังไงอะกระบอกเล็กมันไม่เหมือนไม่
ก็บอกเลยก็เป็น
กระบอกเล็กกระบอกเล็กห้ากระบอกร้อยกระบอกใหญ่สามกระบอกร้อย
ข้าวหลามอ่ะ
ใจทุบ ใจทุบเลยปะ
<laughs> เอาหนมจากเลยดิ
กระบอกเลยก็เป็นประมาณอย่างเงี้ยครับผมประมาณที่ผมใส่อยู่ทรงประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยครับ
อังั้นแนะนำหน่อยว่าคนที่มีรูปร่าง
เออ ค่ะ
แบบไหนควรใส่กางเกงยีนแบบไหนอ่ะ
อ่า อืม
คนแบบมีอ้วนนิดนึง
อ่าอ่าอ่าแบบว่านิดนึงอย่างอย่างพี่เจียนี้
ค่ะ
อย่างพี่เจี๋ยอย่างเงี้ยถ้าใส่เดฟมันจะดูแบบว่า มันจะดูแบบเหมือนแบบเป็นแหนมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าพูดตามความจริงนะแต่ว่าถ้าตามจริงแล้วอ่ะใส่
ครับผม
เป็นแบบ
กระบอกเล็กก็สวยกว่า
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
จะได้แบบมันจะได้ขยายออกมานิดนึงไม่ดูรัดมากจนเกินไป
มันจะดู balance กับหุ่นด้วย
อ๋อ
เออ
มันจะไม่น่าเกลียด
ไม่งั้นข้างบนมันจะอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือน
ใช่มันจะเหมือนมันยื่นฟันนะครับ
อ๋อ
ดูสมทรงใช่ไหมมัน
ใช่
นะคะมีอะไรอยากจะคอมเมนต์เพื่อนไหมคะ
จะดูสมทรงกว่า
ทำดีแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
อันถัดมาถ้าเป็นคนที่เออ
อ่ะเป็นคนอ่ะสมมติเป็นคนขาใหญ่
เออเออเออ
อ่ะ
ถ้าช่วงน่องใหญ่ไม่ต้องใส่เดฟมากทรงออก slim slim นิดนึงแบบว่า
อืม
จะเดฟแค่ช่วงเข่า
ฮะ
กับต้นขาแล้วปลายอาจจะบานนิดนึงจะไม่ต้องรัดมาก
อืม อ๋อ รัดตรงข้างบนแต่อย่าไปรัดข้างล่าง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อมันมีอย่างนี้เนาะ
อ๋อ ทำไมเราไม่ลองแนะนำให้เขาลดลดขนาดขาเขาก่อนล่ะ
เพราะว่าบางคน
มันอาจจะดีในระยะยาวนะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอเพราะว่าโตไปจะได้ไม่ปวดเข่า
บางคนเขาชอบเหมือนกับว่าหุ่นอย่างเงี้ยดีแล้ว
อ๋ออ๋อ
ไม่สามารถบังคับเขาได้
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
แต่แค่แนะนำทรงให้เขาที่ต้องการก็พอแล้ว
อ๋อเสื้อผ้าที่เหมาะกับเขา
อ๋อ จ้า
ใช่
อ่ะแล้วถ้าอย่างอย่างเป็นดิฉันฉันเป็นคน
ค่ะเล็ก
อ่า
ดิฉันเป็นคนขาเล็กมาก
อืม
แต่ถ้าของพี่เนี่ยผมว่าใส่เดฟสวยนะ
เหรอ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าขาเล็กมาก
ฮะ
อืม
อืม
หุ่นดี
โอ้
แล้วก็ก้นกลม
เออโอ้แต่ละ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 
<laughs>
เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี
สาวๆมามาแอลเยอะมา
อืม
มีบ้างนิดนึงอะครับผม
เหรอฮะ
ค่ะ
ใช่
อืม
เขามันมีแต่กางเกงยีนผู้ชายอะผู้หญิงอะเข้ามาทำมาทำมาแบบอุ๊ย นี่ไม่ของผู้หญิง
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คือส่วนมากอะลูกค้าผมเนี่ยมันจะมีเป็นเกย์จะเยอะมากกว่า
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่บางคนซื้อขนมมาฝากบ้างอะไรบ้าง
ว้ายโอ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัว
จริงเหรอ
บางคนอย่างเงี้ยถ้ามาไม่เจอผมเขาไม่ซื้อ
อุ้ย
ใช่เป็นลูกค้าประจำไปเลย
เหรอ มาเจอพี่เจียไม่ซื้อ
คือก็ถามหาผมว่าผมอยู่ไหน
เหรอ
โอ้
ใช่
ถามว่าอยู่ไหนด้วย
ใช่
ว้าย
มาแต่ละคนมาอย่างเงี้ยไปเจอผมซอยโน้น
อืม
เออ
ผมเรียกมาซื้อซอยนี้
อ่า
เออ
แบบว่ามาเอายอดฝั่งนี้ดีกว่า
เออ
อ๋อ
กระจายยอดกระจายยอด
ใช่
ก็ใช่ยะ
ตอนนี้มันนึกยังไงอยู่อยากรู้ว่าเป็นไงเธอรักฉันบ้างหรือเปล่า
ใช่
ไหนๆเนาะลูกค้าก็เอาขนมมาฝากกินแล้วมันอาจจะมีติดฟันบ้าง
เออ ฮะอ๋อใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องดูแลรักษานิดนึง
อืม ใช่ค่ะเราเลยนะคะเอาโซแนกนะคะฉีดนะคะแล้วก็ให้เอากระดาษทิชชู่เช็ดแทน
<laughs> ฟันจะได้มัน
จะได้ใช่จะได้มันเงา
มันวาง
ไม่ใช่อันนี้เรามีนะคะแปรงสีฟันซิสเตม a มอบให้ค่
โอเคขอบคุณครับ
เย้
ะแปรงสีฟันซิสเตม a นะคะขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
ถูกต้องนะคะแต่ถ้าคิดว่าเอาไปใช้แล้วปากยังฟันของเรายังขาวไม่พอ
อืม อ่า
แป้งเด็ก อันนี้ก็ช่วยได้โรย
โรยหน่อยโรย โรยเผลอๆมีคนเดินมาเอามือขูดนิดนึงตัวเลขขึ้นแล้วเราอาจจะดังขึ้นอย่างนี้
จะไม่รักก็ทำไม่ทันแล้ว ก็คล้ายมันคนที่โดนหลอก